ข้อ 9 ข้อใดเรียงลำดับคำถูกต้องตามพจนานุกรม ข้อ 1 นก น่อง นวล ข้อ 2 น่อง นก นวล ข้อ 3 นวล นก น่อง และข้อ 4 นก นวล น่อง อ่ะ เรามาดูนะ เขาถามว่าข้อใดเรียงลำดับถูกต้องตามพจนานุกรมถูกปะ เราก็ต้องเรียงจากกอไก่ไปถึงฮอนกฮูกแต่ถ้าเป็นตัวอักษรเดียวกัน เราก็มาดูที่ตัวอักษรตัวที่2ถูกปะอ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ข้อนี้เขาต้องการเรียงถูกต้องถูกปะ มันมีคำสามคำคือ นก น่อง นวล พี่ถามว่าคำไหนจะต้องมาก่อน คือตัวแรก ถ้าน้องแยกที่ตัวแรกแล้วอ่ะ มันเป็นตัวนอหนู นอหนูเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเราควรจะเรียงตัวไหนก่อน เราก็ต้องดูจากพยัญชนะตัวที่2ถูกปะ ซึ่งถ้าน้องมองจากพยัญชนะตัวที่2ถามว่าตัวไหนมาก่อนกอไก่จริงป่ะ เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราต้องเจอก็คือคำว่านกนั่นเอง ตัดไป ทีนี้ก็เหลือคำว่าน่องกับนวล เราจะรู้ได้ยังไงว่าน่องกับนวลอันไหนมาก่อน เราก็ดูออ่างกับวอแหวน พี่ถามว่าไหนมาก่อน ก็ต้องวอแหวนถูกปะ และแถมคำว่าน่องตัวนี้มันมีอะไรเอ่ย มีไม้เอกถูกปะ ยิ่งมีสระก็ยิ่งอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นตัวนี้วอแหวนมาก่อน ก็ต้องกลายเป็นคำว่านก นวล และนี่เป็นออ่าง ก็เลยต้องเอาไว้ข้างหลังคำว่าน่องนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมีคำว่านะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งพี่ถามว่าคำนี้อยู่ไหน ก็ต้องอยู่หลังสุดเลยจริงป่ะ เพราะว่าพยัญชนะสระก็ยิ่งอยู่หลังไปเรื่อยๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเรียงตามลำดับพจนานุกรมที่ถูกต้องก็คือ นก นวล น่อง ซึ่งตรงกับช้อยข้อ 4 นั่นเองนะคะ สรุปหลักการก็คือถ้าเราเรียงตามลำดับพจนานุกรม ถ้าตัวแรกเป็นตัวเดียวกันดูตัวที่2อันไหนมาก่อนมาหลัง แล้วก็ถ้าเรียงได้แล้วก็ดูว่าสระจะต้องอยู่หน้าหรือท้ายสุดนะ ท้ายสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 4 ค่ะ